คาถาบูชาพระประจำวันเกิดวันอังคารพระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาของวันอังคารคือพระพุทธรูปปางสายญาตตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะพระขวะโตอระหะัตโตสัมมาสัมพุทธัสนสะนโมตัสสะ พระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัะนะโมตัสสะพระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัยะยัสสานุภาวโตยักขาเนวะทัสเสงติพิงสนังยมิเจวานุยุชันโตรัตตินทิวะมะตันทิโต สุขขังสุปฏิสุดโตจะปพาปังกินจินปัสสติเอวะมาธิคุณูเปต,ตังปริตันตำพนามเส